สวัสดีครับนี่มาดู คุณสมบัติอีกอันหนึ่งซึ่งเพิ่มเข้ามาในอัญชันเวอร์ชันใหม่นะครับนั่นก็คือ การขายขาด นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการแจ้งหายด้วยนะครับการแจ้งหายก็จะเกี่ยวกับว่าเวลา มีลูกค้าเข้ามาที่จะขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับการตามสินค้าที่เขาสูญหายเราอาจจะลง serial หรือลง อี เอ็ม ไอ ของเครื่องเอาไว้นะครับว่ามีการหายดังนั้นถ้าเกิดลูกค้ามาทำการขายขายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราสามารถตรวจเช็คได้ก่อนว่าเป็นสินค้าที่เกิดการขโมยหรือโจรกรรมมาหรือเปล่าได้ นะครับแล้วก็ รายงานเกี่ยว ข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์หลุดนะครับซึ่งแน่นอนตรงนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของ การขายทรัพย์ด้วยนะครับว่าเรา จะขายออกไปยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่ เราทำการขายฝากเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วเกิด ลูกค้าไม่มาถ่ายถอนจนกระทั่งหมดอายุเนี่ย รายการนั้นเนี่ยเราสามารถตัดเป็นทรัพย์หลุดแล้วทรัพย์หลุดก็จะมาอยู่ในกลุ่มของ กลุ่มนี้โดยอัตโนมัตินะครับซึ่งเราสามารถที่จะขายและหลังจากที่เราขายมามันก็จะมีรายได้กลับเข้ามานะครับก็จะเป็นการครบวงจร นะครับเรามาดูเมนูแรกกันเลยนะครับก็คือเมนูขายขาด เมื่อเรากดเข้าไปในนี้นะครับก็จะเป็นตารางขึ้นมานะครับตารางนี้ก็คือสินค้าที่มีอยู่ใน ร้านของเรานั่นเองซึ่งเราได้รับซื้อมาแล้วนะครับเราสามารถที่จะกรองนะครับว่าเราจะดูในกลุ่มของอะไรก็ได้เช่นกลุ่มของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรือว่ากลุ่มของแท็บเล็ตอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วถ้าเรากรองแล้วเราก็สามารถที่จะดูว่าโอเคกลุ่มของแท็บเล็ตนี่ หรือ iPhone เนี่ยหรือหรือโทรศัพท์เนี่ยมีมีมี ยี่ห้ออะไรบ้างสมมุติว่าเราจะดูของ iPhone นะครับเราก็กด iPhone อันนี้ก็จะมีบอกว่าในร้านเรามีมี iPhone ที่ เป็นสินค้าอยู่ตอนนี้มีทั้งหมดสี่เครื่องนะครับมีหมายเลขเครื่องมีอะไรเรียบร้อยนะครับถ้าเราอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดว่าสินค้าตัวนี้ได้มายังไงอะไรเราก็กดได้เลยนะครับกดแล้วเราก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับตึ๊กตึ๊กอ่ามันก็จะบอกมาเลยว่าโอเคสินค้าตัวนี้นะครับเราซื้อมาจาก นะอันนี้คือข้อมูลของ ผู้ขายสินค้าให้เรานะครับและนี่ก็คือข้อมูลของสินค้าที่เขาขาย นะครับก็จะมีหมดนะครับว่าเป็นโทรศัพท์ยี่ห้ออะไรรายละเอียดเป็นไงราคาที่เราซื้อมาเท่าไหร่ หมายเลขเครื่องอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของการ การซื้อที่เราซื้อเข้ามาแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อเข้าใหม่นะครับเราก็กดปุ่มซื้อเข้าใหม่ได้เลย นะครับพอกดปุ่มซื้อเข้าใหม่มันก็จะเกิด หน้าต่าง pop up ขึ้นมาว่าเราควรจะตรวจสอบเลขทรัพย์ก่อนว่าเลขทรัพย์ตัวนี้เนี่ยมีการลงรายการแจ้งหายไว้หรือเปล่านะครับถ้าตรวจสอบแล้วเราก็กดโอเคไป นะครับจากนั้นก็ใส่ข้อมูลผู้ขายนะครับซึ่งก็สามารถที่จะสแกนจากบัตรประชาชนเขาก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดเป็นลูกค้าเก่าเราก็หาจากตารางนะครับหรือถ้าเกิดเป็นลูกค้าใหม่เราก็กดเพิ่มใหม่เข้าไปหรือถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจก็กดหาจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกับการขายฝากนะครับผมจะไปหาจากตารางเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับสมมติว่าเอา คนนี้แล้วกันนะครับนายพีรพงศ์ปึ๊บเข้ามานะข้อมูลของเขาก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะนี่ก็เป็นลูกค้าของเราอยู่แล้ว นะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่ กลุ่มของสินค้าเข้าไปนะครับซึ่งแน่นอนเราก็กดเพิ่มได้เหมือนเช่นเดียวกับการขายฝากนะครับสมมุติว่าผมจะเป็น คอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นผมตรงนี้ก็ใส่รายละเอียดเข้าไปสมมติว่าผมใส่ว่าเป็น โน้ต ใส่เข้าไปนะครับหมายเลขสินค้าผมก็จะใส่เข้าไป โอเคนะครับราคาที่เรารับซื้อมาเท่าไหร่สมมติว่าเรารับมา ห้าพัน บาทเราก็คีย์เข้าไป นะครับ น้ำหนักไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับจะเก็บรูปภาพอะไรก็เก็บได้ นะครับ ถ้าเกิดว่าสินค้าเรายังไม่ได้ทำการเช็คว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยมีอยู่ใน รายการแจ้งหายหรือไม่เราก็กดตรงนี้ได้นะครับ ก็แสดงว่าหมายเลขสินค้าตัวนี้ไม่ได้แจ้งหายเอาไว้นะครับเราก็จัดเก็บได้เลย นะก็จัดเก็บเรียบร้อยนะครับ โปรแกรมก็จะ บันทึกข้อมูลนี้ไว้นะครับเราก็สามารถที่จะพิมพ์ใบรับซื้อก็ได้นะครับหรือว่าจะกดออกก็ได้นะครับก็ถ้าเกิดเราจะพิมพ์ใบรับซื้อเราก็กดพิมพ์ใบรับซื้อได้เลย นะโปรแกรมก็จะพิมพ์ใบรับซื้อออกมาให้อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของใบรับซื้อนะครับ ก็ เป็นการขายสินค้านะครับเป็นชื่อเป็นเลขที่บัตรที่อยู่นะครับแล้วก็สินค้าที่ขายเป็นจำนวนเท่าไหร่แล้วก็เป็นข้อความยืนยันว่าสินค้าตัวนี้ได้มาอย่างถูกต้องไม่ได้ลักทรัพย์หรือขโมยหรือว่าเป็นการหลอนสิทธิ์คนอื่นมานะครับ ก็เรียบร้อยครับกระบวนการ เกี่ยวกับการขายขาดหรือว่าซื้อเข้าแบบ ซื้อขาดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา ลองทดสอบดูว่ามันเข้ามาจริงไหมเราอาจจะเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วเราก็เลือกนะครับกลุ่มสินค้าสมมุติว่าเราเลือกกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อกี้นี้ นะครับ โทษทีครับอยู่ในกลุ่มของคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กนะก็จะมี สินค้าที่เราเพิ่งขายฝากเข้าไปเมื่อกี้นะครับว่ามี ยี่ห้อโน้ตบุ๊กอะไรนะครับถ้าเราอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดก็เช่นเดียวกันกดดับคลิกเข้าไปเราก็จะเห็น ตรงนี้นะครับ ตรงยี่ห้อนะครับเราสามารถใส่เพิ่มเติมอะไรยังไงเข้าไปก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรา อาจจะใส่ รุ่นเรื่องต่างๆเราก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วเราก็จัดเก็บได้นะครับมันก็จะบันทึกเข้าไปได้นะครับก็จะเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะแก้ไขอะไรต่างๆได้ตรงนี้ นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะ ทำการ เช็ค หรือว่าดูนะครับที่ทรัพย์หลุดนี้ก็ได้เหมือนกันมันก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามันจะรวมระหว่างการขายขาดกับการที่เป็นทรัพย์หลุดเนี่ยมาไว้ด้วยกันนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนี่คือสินค้าที่ยังไม่ขายทั้งหมดนะครับถ้ามันดูเยอะเราก็สามารถที่จะกรองเข้าไปดูใน คอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กก็ได้ว่ามันอยู่ไหมนะครับอ่าก็อยู่จริงๆนะครับถ้าเราเจอสินค้าตัวนี้แล้วเราจะขายเนี่ยเราก็ขายออกไปได้นะครับ ก่อนขายเราอาจจะดูก่อนว่าเป็นยังไงแล้วก็เช่นเดียวกันเราก็สามารถกด double click เข้าไปดูได้ นะครับมันก็จะบอกว่า status ยังไม่ได้ขายนะครับเราก็จะรู้ว่าเออโอเคสินค้าตัวนี้เจ้าของทรัพย์เดิมชื่ออะไรนะครับสินค้าเป็นยังไงถ้ามีรูปเราก็ดูรูปได้นะครับแล้วก็ถ้าเราจะขายเราก็ต้องมากดขายตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะหาจากเลขทรัพย์ก็ได้หรือจะหาจาก เอส เอ็น ก็ได้นะครับถ้าเราติดแท็กติดอะไรไว้ที่ส่วนสินค้าเราก็ยิงแท็กตัวนั้นเข้าไปได้เลยนะครับสมมติว่าผมจะทำการขายออกนะครับ ก็สินค้าตัวนี้ก็จะโชว์ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับพร้อมกับ ทำการระบุข้อมูลผู้ซื้อหรือว่าข้อมูลผู้ที่จะเราจะขายให้ไปนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันครับเราจะสแกนจากบัตรเขาก็ได้นะครับหรือหาจากตารางก็ได้หรือเพิ่มใหม่ก็ได้หรือถ้าไม่มั่นใจก็หาจากตรงนี้ก็ได้นะครับอ๋อโอเคผมจะลองไปหาจากตารางแล้วกัน นะครับเพื่อความรวดเร็วอ่าตัวกิติยาลักษณ์คนนี้เป็นคนซื้อแล้วกัน นะครับอันนี้ก็คือข้อมูล ที่เราจะขายให้กับเขานะครับอันนี้คือเราซื้อมาและอันนี้เราขายให้เขานะครับ เราขายให้เขาในราคาเท่าไหร่นะครับเราก็พิมพ์เข้าไปเลยสมมติว่าเราขายในราคา หกพัน บาท นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่เราซื้อมาอันนี้คือราคาที่เราขายไปเพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บข้อมูลอะไรต่างๆไว้หมดนะครับเราก็จัดเก็บแล้วเราก็ขายไปได้นะครับเช่นเดียวกันเราจะพอเราจัดเก็บแล้วเนี่ยเราจะออกใบเสร็จอะไรยังไงก็ได้นะอันนี้มันก็มีใบเสร็จรับเงินออกมาด้วยนะครับว่าเราได้ ขายสินค้าตัวนี้ให้กับเขาไปนะครับก็มีใบเสร็จรองรับอะไรต่างเรียบร้อย นะครับ ขณะเดียวกันเราก็สามารถสินค้าตัวนี้ก็จะหลุดออกไปแล้วไม่มีอยู่ในไม่มีอยู่ในระบบแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะดูว่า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 มันมีสินค้าอะไรบางที่เราขายไปแล้วเราเราสามารถกรองตรงนี้ได้นะว่าเราดูสินค้าที่ขายไปแล้ว มันก็จะโชว์สินค้าที่ขายไปแล้วมาให้ อันนี้ก็คือสินค้าที่ขายไปนะครับเราอาจจะกรองเฉพาะโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับถ้าเรากรองเฉพาะโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเราก็กดปุ่มนี้นะครับมันก็จะบอกมาว่าโอเคตอนนี้มีสินทรัพย์ที่เราขายออกไปแล้วมีสองเครื่องนะอันนี้ก็คือสินค้าที่เราเพิ่งขายออกไปถ้าเราอยากจะรู้ว่าสินค้าที่เราขายออกไปนั้นประวัติการซื้อการขายเป็นไงแล้วก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะบอกมาเลยว่าสินค้าตัวนี้เจ้าของทรัพย์เดิมที่ขายให้กับเราชื่ออะไรนะครับสินค้ามีรายละเอียดอย่างไรถ้าจะดูรูปก็ดูที่นี่นะครับและเราขายให้ใครไปนะครับเมื่อไหร่อะไรยังไงก็มีหมดนะครับเราก็สามารถที่จะเก็บประวัติการซื้อการขายของสินค้าเอาไว้ได้นะครับ และเช่นเดียวกันเราอยากจะดูรายงานนะครับ เราก็ดูที่นี่ได้เลยนะครับมันก็จะมีว่าขายออกวันนี้นะขายออกทั้งหมดและสินค้าที่ยังไม่ได้ขายก็ดูได้ นะครับ